สวัสดีครับท่านผู้เจริญทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพิสูจน์เรื่องการบีบแตรรถเวลาขับรถผ่านกุฏเจ้าปู่ นี่คือถนนผ่านหน้ากุฏเจ้าปู่ กุฏเจ้าปู่อยู่ทางนี้นะครับ ตรงป่าใหญ่ๆนี่ ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่เอง ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่ากุฏเจ้าปู่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ถ้าใครขับรถผ่านไปผ่านมากุฏนี้ ก็ต้องบีบแตรเพื่อเป็นการขออนุญาตผ่าน แต่ถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็จะบอกว่าไม่ยอมบีบแตรเพื่อเคารพเจ้าปู่เลยเกิดอุบัติเหตุ ผมได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ทุกวันนี้คนขับรถผ่านไปผ่านมาก็ยังบีบแตรอยู่ ถามว่าผมรำคาญไหม ผมตอบว่าไม่ครับ เพราะว่าผมชินแล้ว แต่ผมไม่เชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายๆ ครั้งนั้น เป็นผลจากการไม่ยอมบีบแตรเพื่อขออนุญาตเจ้าปู่ก่อน เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่ และก็สงสัยด้วยว่ามันมีจริงไหม แต่พอได้มารู้จักพุทธวจนะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ผมก็ได้สิ้นสงสัยเรื่องนี้ไปเลย เรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้คือเรื่องจิตอธิษฐานการงาน คือมีใจรู้อยู่กับงานที่ทำ เช่น ถ้าขับรถรู้ขับรถ กวาดบ้านรู้กวาดบ้าน ล้างถ้วยล้างจานรู้ล้างถ้วยล้างจาน และการมีสติสัมปชัญญะ สติคือการระลึกได้กลับมาที่กาย สัมปชัญญะคือความรู้ตัวอยู่ตลอด ทั้งหมดนี้เรียกว่า กายคตาสติ คือเอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ และวันนี้ผมจะมาพิสูจน์นะครับว่าถ้าผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านกุฏเจ้าปู่โดยไม่บีบแตร และขณะที่ผมขับรถอยู่ ผมก็จะมีกายคตาสติตามที่พระองค์ท่านตรัสไว้ มาดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมไหม มาเริ่มกันเลยครับ ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังผ่านหน้ากุฏเจ้าปู่นี่ครับกุฏเจ้าปู่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมผ่านหน้ากุฏเจ้าปู่ไปแล้วนะครับ แล้วผมจะไป โค้งกลับตรงสะพานด้านหน้านะครับ ตอนนี้ผมโค้งกลับมาแล้วนะครับ จะผ่านหน้ากุฏเจ้าปู่อีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงจังหวะที่ผมขับอยู่นี่ก็มีรถบีบแตรอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมปิดเสียงเอาไว้เพราะว่าทั้งเสียงลมเสียง อะไรนี่ครับ กุฏเจ้าปู่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ช่วงที่ผมขับอยู่ก็มีเสียงบีบแตรอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมปิดเสียงเอาไว้นะครับเพราะว่าเสียงมันดังมากเสียงลมขณะขับมอเตอร์ไซค์มันดังมากนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปกลับผ่านหน้ากุฏเจ้าปู่แล้ว โดยไม่มีการบีบแตร ขณะที่ผมขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมา ผมก็ได้ยึดคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่อง กายคตาสติ เอาจิตมาตั้งไว้ที่กายอยู่ตลอดเวลา ก็ปรากฏว่า ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับผมนะครับ ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่า ไม่มีใครดลบันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้นะครับ แค่เวลาเราจะทำอะไรก็ตามขอให้เอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย บาปกรรมเวรกรรมทั้งหลายจอมมารทั้งหลายก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับ